สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังอย่าทุกคนจ๋ามา พวกเราอ่ะมันเลือดนักสู้ เออ ใครที่กำลังรอคอยต่อชะตา ต่อชะตาชีวิตด้วยแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายๆคนก็ยังยืนงงในดงตัวเลขอยู่ <laughs> จังหน่อยไทยจังหน่อยลาวเว้ย เอ้า มาพี่น้อง ผู้ละคนก็ว่าว่า อันพี่เป้หนูน่ะบ่ถนัดเลขไทย หนูอยากซื้อมาหึงแล้วว่าซั่นล่ะ หนูน่ะมักเลขลาว ถูกบ่อย กินบ่อย เดินดี เพิ่นว่า ผู้ลางคนก็พี่เป้ เอามาสี่โตแคนๆเจ้านะเพิ่นน่ะ สู้ขนาดแต่ละคน พี่เป้เห็นคอมเมนต์นะพี่เป้ก็อดขำไม่ได้นะ เยอะแยะ หลากหลายความคิดหลากหลายแบบ จินตนาการ โอ้ย มีแต่พวกนักสู้ สู้กระดาษ สู้ยิบตา แม่คนไทยนี่มันได้ใจจริงๆ สู้ สู้เว้ย ผู้ละคนกับมา พี่เป้ เจ้าสิลงตอนไหนเดี๋ยวนี้นะ เอามายาใจหวยในหน้าเลขสี่ตัวนะ อ่ะ สำหรับสี่ตัวสองหางนะจ๊ะ ของน้องแอดเบนเนาะ เพิ่นก็ ลงไว้ตั้งแต่มือเลขออกนั่นแหละ คือยุงแถววะ ยุงหลายๆไหมบ้านพี่เป้นะ เออ แปลกเว้ย มื้อนี้ วังเว้นนี่เหรอฝนอยากตกแน่จักน้อย อันหลายๆคน งวดที่ผ่านมา วันศุกร์ วันศุกร์ที่ผ่านมาหลายๆคนก็ได้โชค เก้าแปดแปดเก้า เนาะ กับเลขสี่ตัวนะคะ ทุกคนคะ สี่ตัวที่แบบเป็น จับเป็นสองหาง และงวดนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ แอดเบนก็ให้มาแบบตัวสวยๆ สายแคบแคบจ้ะทุกคนจ๋า สายแคบแคบ สายจดนี่บอกซื่อๆนี่แหละ ข่อยนี่ก็จดบ่ไหวคือกัน <laughs> พี่เป้เป็นผู้หนึ่งที่โอ๊ย จดบนนี่นะพอดีเลยเนาะตัวสิแหละ อืม แคบอย่างเดียวจ้ะทุกคนจ๋า สายแคบแคบ ชุดสี่ตัวสองหาง ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณปังนะคะ ชุดสี่ตัวก็จะเป็น สามหนึ่งศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ เน้นย้ำ สามหนึ่งศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด และชุดสามตัว สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด คือหลายเทวะ <laughs> วันนี้ วันนี้คือหลายเทวะ ว่าแต่แหละ ก็จะเป็นชุดตัดเนาะชุดตัดก็จะเป็น สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดและศูนย์เจ็ดหลายๆคนที่ได้ก็จะเป็นแบบเขาเน้นไปที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์นะทุกคน ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สามหนึ่ง หนึ่งสามเนี่ยนะที่เขาเน้นกันเนาะสายแคบแคบสายจดจด พี่เป้ก็คือว่า ยังบ่ทันได้จักว่าจะชื่อตัวใด ยัง แต่ ความรู้สึกความรู้สึกของตัวเองในใจตอนนี้นะ เลข เป็นตาเอาเลขไทย เลขไทยอันนั้นหนึ่งสี่ห้าแล้วก็สามเจ็ดนี่ ไปซื้อ ไปซื้อเลขลาวมืออื่นมันมักมาน้ำกัน มันมักมาแบบ ตะลูดตะลูด <laughs> สูสีกันมันมักจูงมือกันไปเออพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่คือความคิดส่วนตัวนะคือความคิดส่วนตัวนะคะก็ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าวันนี้หลังจากที่แนวทางรัฐบาลไทยออกไปแล้ว ก็จะเป็น แนวทางลาวพัฒนาตอนนี้หลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์เลยแหละก็กำลังทยอยทยอยตัวเลขสวยๆของลาวพัฒนาออกมาเนาะ ชอบเลขของใครอาจารย์ท่านไหนกูรูท่านไหนนะคะก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่เป้จัดมาให้นะคะ บางกูรูบางอาจารย์พี่เป้ก็รู้จักบางกูรูบางสำนักพี่เป้ก็ไม่รู้จักนะคะทุกคนค่ะและหลายๆคนหลายๆกูรูหรือ เอฟ ซี จากทางบ้าน พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเนาะที่เพิ่น อัน inbox เข้ามาเนาะที่เพิ่น inbox ที่เพิ่นทักพี่เป้เข้ามาว่า เออเลขนี้นะเลขนั้นนะจากหนูจากผมอะไรอย่างเงี้ย และวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ มูเจ้า เจ้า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  <laughs> เจ้าสิส่งเลขหยังเขาประกวด มักเลขไหนส่งเลขไหนเขาประกวดในวันที่สิบเจ็ดนี้ในวันจันทร์นี้นะคะ เลข เลขวันจันทร์เลขผู้อื่นนี่มีอย่างวะ ถ้าถามว่าพี่เป้คิดของเจ้าน่ะได้หรือยังตัวแดงๆยังยังบ่ได้คิดซ้ำอืม ยังบ่ได้คิดเลยเลขตัวแดงๆของพี่เป้นะ ไปคิดซะก่อนนะ แต่ว่าเขาบ่บ่ อาทิตย์บางอย่างนี่นะเบิดอาทิตย์จันทร์พุธศุกร์บางอย่างนี่นะคือตุย <laughs> ก็บ่แน่เด้เนาะมันเริ่มต้นมันเริ่มสตาร์ทไทยดีแล้วมันก็อาจจะมาแบบ ลาวมาด้วยอะไรเงี้ยเนาะมันก็เริ่มแบบ เออก็เริ่มแบบ อาจจะแบบจูงมือกันไปอาจจะเฮงอาจจะปังดูขำๆนะพี่น้องเนาะตัวแรกอะมันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวแหละตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า เจ้าหน้าที่เพิ่นใส่ใส่ซุหน่วย เพิ่นบ่ได้เลือกอันตัวนั้นบ่ใส่ตัวนี้บ่ใส่เพิ่นใส่ลงไปสู่หน่วยพี่น้องศูนย์ก็ใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเพิ่นใส่ลงไปสู่หน่วย แค่อันผู้หมุนนะเพิ่นสิหมุนมาถึงเลขที่เฮาซื้อบ่แค่นั้นแหละ อยู่ที่ดวงนะดวงใครดวงมันมันไผหมานมันนะพี่น้องแต่เหนือสิ่งอื่นใดในใจพี่เป้ก็อยากให้ทุกคนเฮงอยากให้ทุกคนปัง อยากให้ซุ้มเจ้าหมานกันสุขุสุคนนั่นแหละ เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ขอให้คุณเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนมีโชค ยิ้มหน้าบานคือพี่เป้ เลขที่ถือบ่ถือก็หน้าบานพี่เป้ <laughs> เลขที่ถือบ่ถือก็หน้าบานอะโชคหมานกันสุขู่สุคนนั่นแหละเนาะบอกว่าสิซื้อเลขหยังก็ตาม ตอนนี้นะรู้สึกว่า มันมียุงอยู่ตัวหนึ่งมันบินไปบินมาเนี่ยมันเฮ็ดให้พี่เป้ลังเลเลยให้พี่เป้แนมมันเพื่อที่พี่เป้สิได้ไปตบ <laughs> รู้สึกว่าแบบยั่วยวนฝ่ามือซะเหลือเกินยุงตัวนี้ ขอให้พี่น้องโชคหมานกับสุขุสุคนเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้แบบว่า นอนหลับฝันดีคืนนี้นะคะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย